สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องอาพิชัย Official ครับ ตอนนี้รถคอนวอยเฮากะ ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กำลังขนเวทีขึ้นนะพี่น้อง เตรียมตัวมื้ออื่นนะครับผม กำลังขน อุปกรณ์ขึ้นรถนะครับ นี่ก็เป็นรถคันแรกของเรานะครับแล้วก็คันที่สอง สามแล้วก็รถ นะครับผม พี่น้อง เอาพี่น้องฝาก การฝากงานในเด้อนะครับ17นี้เราทำการแสดงอยู่ที่ บ้านท่าขอนยางนะครับมมส.เด้อพี่น้องนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ใกล้ อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับผมทีมงานพวกเรานะครับเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ได้สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดเด้อได้เด้อนะครับผม สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ พี่น้อง ขออนุญาตครับถ่ายคลิปนะครับ
ตอนนี้มีแต่พอยกกับแม่ยกพ่อครับแอดดี้ไปกันครับผม
แม่ <laughs> ก็เห็นหน้าตาสั่น
เอาเขาถ่ายคลิปตึงจะไป สวัสดีครับ
เอา
<laughs> เออ
<laughs>
เอาแม่นตัว โทรศัพท์นี่แต่มัน ที่อิตาลี คนเห็นเขาต้องยกมือไหว้
อ๋อ
บ้านต่อไปนะครับ
อันไอเฮ็ดหยังครับไลฟ์สด
อันไล่สดไหมล่ะมีแม่หักกับพ่อหักอยู่พ่อหลายคนว่าซั่นว่าฝันว่าท้องตีเลขให้แน่หลายแอดว่าซั่นว่าฝันว่าท้องนี่พี่ เสือเลย4004
ฮะ4004
แม่น
เอามานี่ตัวนี้ไอเด็กเหรอ
403น่ะอันนี้ก็ถือคักๆ 40
ตั้งไหนกัน 15ไอ
ประกอบ
<laughs>
นึกหากูก็ถือ
โอ้ซื้อกัน
กูว่ากูกันไว้อยู่ เห็นเขาลงแจกตึมๆก็สิบ่ซื้อไว้ก็จักสิจังไดมาสอบ
ไปเที่ยวบ่ออกได้15แล้ว
บ่ออกก็สิออกตัวใหม่คือเก่าน่ะออกที่เก่าตัวของกู
มันบ่ออกตัวที่ไอซื้อนั่นแหละให้ไอถึงหวยด้วยเบอร์เด้อ
สาธุสาธุ
ซื้อน้ำโค้กเลี้ยง
สิเลี้ยงหรอกล่ะ
บักหลาจักแก้วเด้อครับเด้อ
พ่อบ่มียกอีกแล้วครับป๋าวัดพูดวันไรครับผมพี่ไอ
โอ้
ถามพี่ผู้รู้เรื่องงานยกแน่น่าจะรู้คำ รู้ครับผู้ไทยหกยกแบบ เจ้าสิอยากฮู้ไปเฮ็ดหยังเจ้าสิมาจ่ายซอยเพิ่นบอก
เอาครับพี่น้องไป
ไอเวียน
สวัสดีครับ พ่อเฮ็ดหยังครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซ่อมไฟครับ พอดีเพิ่นขี้ไปเปิดบ่ออก เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมงานมื้ออื่นเฮากันนะครับ
แม่นครับ อยู่ไสก่อน
อยู่บ้านท่าขอนยางครับ มมส. ครับผม พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้สามารถมาให้กำลังใจ
ฮู้จักทีมงาน หม่องบ่นี่ ฮู้จักบ่
สนามกีฬา
เคยได้ยินแต่บ้านขามเรียง ขามเรียง อันนี้
เฮาบ่ได้
ท่าขอนยาง
อันนี้ท่าขอนยางครับ เฮาบ่ได้คนละหม่องครับ
บ่
ขามเรียงอยู่ทางบ้านโนนสะแบง ท่าขอนยางอยู่หม่องอัน หม่องสะพานซี่แม่นพ่อ
ที่สะพานซี่เลยเหรอ
แม่นครับ อาจจะเป็นโรงเรียนนั่นหรือเปล่า หรือบ่ฮู้คือกันครับ
บ่ เอา
เอาครับผม ขอบคุณครับ
ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับ ผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตร ให้กำลังใจกันอยู่ท่าขอนยางเนาะ
ครับผม
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มานะครับเด้อครับผม
ครับ ขอบคุณครับ เอาบ่มีช่องทางติดตามบ่ครับ
ช่องทางครับ ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดครับ
ครับผม
ครับ ผู้ใดอยากเบิ่งช่องลุงตู่ก็ครับ ติดตามได้ทางลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด ทางเฟซบุ๊กครับเด้อ ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดด้วยกันครับ ขอบคุณเด้อหลายๆ ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อครับผมฝากพี่น้องกดติดตามช่องพ่อนำแน่เด้อก็แล้วกันนะครับผม
จวดครับ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่มาหารับชมในคลิปนี้ครับผม